สวัสดีวันที่หนึ่งเมษายนนะคะวันนี้คือวันที่เขาเรียกว่าวันโกหกใช่ไหมจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะวันนี้เป็นวันของการแบบว่าพูดง่ายๆว่าเป็นการล้อเล่นเฉยๆนะ ใครที่จะไปโพสต์เรื่องที่เป็น fake news หรือทำเป็นแกล้งเล่นในโซเชียลระวังนะคะจะโดนพรบคอมนะคะอันนี้หาว่าไม่เตือนนะคะเพราะที่ต่างประเทศวันนี้เขาแค่เล่นกันในเพื่อนฝูงและครอบครัวเท่านั้นนะคะไม่มีการโพสต์โกหกไม่มีการโพสต์อ่ะแกล้งกันแบบสาธารณะนะคะถ้าเกิดเรื่องราวอะไรเงี้ยผิดกฎหมายนะคะวันนี้ขนุนแจ้งไว้เลยนะคะใครจะโพสต์อะไรเล่นๆนะคะระวังนะคะมันเป็นแค่การล้อเล่นตามครอบครัวแล้วก็พูดเหมือนกับหยอกล้อกันเฉยๆไม่ถึงกับขนาดออกสู่สาธารณะเป็นเรื่องเป็นราวโกหกกันเล่นๆนะคะอย่าเล่นจนเกินเหตุนะคะวันนี้ขอเตือนไว้เลยนะคะ อ่ะไปดูข่าวกันเลยนะคะข่าวแรกนะคะครม.จ่อขึ้นภาษีห่วงฐานะคลังบอกเงี้ยเพราะว่าคลังตอนนี้เงินมันลดฮวบลงไปเลยนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าประยุทธ์นี่มันกู้ที่ไหนได้หรือเปล่าหรือกู้มาแล้วก็กู้แล้วกู้อีกคือไม่สามารถที่จะหาเงินเข้าคลังได้ ก็เลยมีการคิดที่จะขึ้นภาษีกับประชาชนจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้เพราะยังไม่ประชุมกันแค่พูดเฉยๆเกริ่นไว้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะขึ้นภาษีคุณหนุนบอกไว้เลยว่าช่วงวิกฤตแบบนี้ถ้าจะคิดขึ้นภาษีนะเป็นอะไรที่แบบว่าชั่วร้ายมาก ถือว่าไม่สมควรที่จะบริหารบ้านเมืองในยุควิกฤตเศรษฐกิจหรือในยุคไหนเลย เพราะว่าในช่วงนี้ขนาดภาษียังไม่ขึ้นของมันแอบขึ้นเยอะมากนะประชาชนเนี่ยตกงานไม่พอเงินเดือนก็ลดลงนะแต่ค่าครองชีพเพิ่มขึ้นแทนที่จะเอาเวลาเนี่ยไปตรวจสอบสินค้าที่มันแอบขึ้นราคาตอนนี้นะ จะเอาจะมานั่งคิดว่าเอ้ยจะขึ้นภาษีเพื่อที่จะเอาเงินเข้าคลังเนี่ยคิดผิดมหันต์มากๆนี่ยิ่งทำให้ประเทศชาติเนี่ยล่มจมเพราะว่าไม่ได้ห่วงฐานะของประชาชนแต่เสือกไปห่วงฐานะคลังฮะถ้าไม่มีปัญญาออกไปนะจ๊ะ โอเคไปดูอีกข่าวหนึ่งอะไรนะคะกองกำลังชนกลุ่มน้อยของเมียนมาออกแถลงการเตือน อ่าสู้กลับกองทัพเมียนมาหากไม่หยุดสังหารผู้ประท้วงตอนนี้ทหารพม่าทหารของ ราชการพม่าเนี่ยเออพูดเงี้ยเนาะ มันบ้าคลั่งมากฆ่าเป็นว่าเล่นเลยนะมันไม่ใช่แค่ไอ้มินอองไหลเนี่ยโหดร้ายนะถ้าดูจากคลิปวิดีโอเนี่ยทหารพวกชั้นส้นตีนทั้งหลายเนี่ย ก็โหดเหมือนกันมันเล่นแบบรุมรุมแล้วก็เล่นแบบว่าขยี้เล่นแบบโอ้โหสุดยอดมากทั้งทั้งที่นอกเหนือสายตาของผู้บังคับบัญชามึงสามารถที่จะลดหย่อนผ่อนปลนได้แต่มึงไม่ทำแสดงว่ามันเหี้ยทั้งหัวหน้าแล้วก็ลูกน้องเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือมีการข่มขู่แล้วว่ากองกำลังชนกลุ่มน้อยเนี่ยมีการข่มขู่แล้วว่าถ้ายังไม่เลิกสันดานแบบนี้มึงเจอกูแน่นะคะ สงสารแต่ประชาชนทั่วไปต้องมา หนีสงครามการเมืองนะคะก็ขอให้พม่า ได้หลุดพ้นไปอย่างเร็ววันนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะไปดูอีกข่าวหนึ่งค่ะนิสิตจุฬาโหวตให้เนติวิทย์นั่งนายกสโมสรนิสิตคะแนนถล่มทลาย เนาะอาเนติวิทย์นี่ชื่อเล่นเขาชื่อน้องแฟรงค์นะคะเธอมาแรงมากแล้วก็ แรงในใจของพี่เสมอนะคะสลิมอาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้เพราะเธอมาแรงตั้งแต่เข้าไปอยู่ชั้นปีหนึ่งเลยนะคะเรื่องที่บอกว่ามีการถวายสัตว์บังคมเนี่ยแกก็แบบไปยืนเฉยไม่ถวายนะคะเพราะแกก็คิดในแบบว่าเออมันไม่จำเป็นอะและอีกอย่างหนึ่งมันมันอยู่ในยุคไหนแล้วอะไรเงี้ยก็ถูกโจมตีถูกสารพัดแต่ว่าน้องแฟรงก์ก็อยู่ในใจของอีกฝ่ายเนี่ยท่วมท้นอย่างมากๆอย่างครั้งนี้นิสิตจุฬานะคะ เทคะแนนให้น้องแฟรงค์ตลอดเวลาแสดงว่า จุฬาเปลี่ยนไปเยอะมากนะคะมีแต่ไอ้แก่กะโหลกกะลาที่เป็นอาจารย์อยู่บางคนนะคะที่ยังหัวโบราณโบราณอยู่นะจ๊ะ สักวันมันจะหายไปพวกไดโนเสาร์นะจ๊ะสู้ๆอ่ะไปดูข่าวต่อไปกันเลยนะจ๊ะ ฮันเลมิสแกรนด์เมียนมาแถลงข่าวต่อกรณีการแสดงจุดยืนต่อต้านรัฐประหารบนเวทีประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเราก็เห็นอยู่นะคะว่าเธอได้ขึ้นไปพูดอ่า บนเวทีแบบเป็นการพิเศษมากนะคะเรื่องขอความช่วยเหลือให้กับชาวเมียนมาเพราะในเหตุของการรัฐประหารและการฆ่าประชาชน กับผู้คิดต่างอย่างโหดเหี้ยมนะคะเธอกล้ามากแต่ส่วนหนึ่งที่ทำให้เธอได้พูดบนเวทีก็คุณณวัฒน์นะคะเขาได้พูดคุยกันเพราะว่าการพูดแบบนี้เป็นการส่วนตัวบนเวทีนี้มันเป็นอะไรที่มัน จริงๆมันทำยากนะแต่เขาสามารถพูดได้แสดงว่าคุณณวัฒน์เนี่ย เปิดทางให้แล้วก็คือสนับสนุนซึ่งคุณณวัฒน์แกก็สนับสนุนฝ่ายประชาธิปไตยและก็ต่อต้านเผด็จการซึ่ง แกก็แบบไม่ไม่รีรอช้าแกก็บอกโอเคขึ้นพูดได้อย่างเงี้ยขอบคุณคุณณวัฒน์มากๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ฮาเลนก็ยังอยู่ประเทศไทยแล้วขอลี้ภัยอยู่อีกสามเดือนนะคะเพื่อความปลอดภัยเธอทำถูกต้องแล้วแล้วคุณณวัฒน์ก็ยินดีที่จะดูแลแล้วก็หางานทำให้นะคะเพื่อความปลอดภัยของเธอนั่นเองนะคะแล้วเธอก็จะพร้อมที่จะ เป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวพม่าโดยใช้ฐานที่ประเทศไทยนะคะขนุนก็สนับสนุนให้เธออยู่ที่นี่นะคะอย่ากลับไปเลยนะคะตอนนี้ อ่ะไปดูข่าวต่อไปนะจ๊ะ มึน กฎ กฎหมายเนี่ย จริยธรรมสื่อไม่ใช่อะมึนอะไรนะ กฎจริยธรรมสื่อเนี่ยนักข่าวโดนกระสุนยางเนี่ยเงียบเงียบเป็นเป่าสาก แต่นั่งไขว่ห้างกลับโดนตักเตือน กรณีที่ประยุทธ์เนี่ย ขึ้นไปพูดที่อะไรก็ไม่รู้นะแล้วนักข่าวอยู่ตรงข้ามเนี่ยเขานั่งไขว่ห้างอยู่คือมันเป็นเรื่องปกติของการนั่งไขว่ห้างใช่ไหมประยุทธ์ก็เอาเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องเรื่องใหญ่ทั้งทั้งที่ตัวเองเคยบอกว่าอย่าให้พูดอ่าอย่าให้ตีข่าวเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ปากก็พูดนะพอเรื่องตัวเองนะแต่พอมาถึงจุดนี้นะ แค่นักข่าวนั่งไขว่ห้าง แล้วมีการแบบตำหนิ ต่อหน้าสื่อ การนั่งไขว่ห้างของผู้หญิงเนี่ยมันมีเหตุผลนะคะและเป็นความเคยชินมันทำทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะแล้วก็ภาพต่างๆที่เขาเอามา โต้เนี่ย ก็เห็นผู้นำหลายประเทศเขาก็นั่งไขว่ห้างกันไม่ว่าจะเป็นนักข่าวหรือใครก็ตามนะคะ คือมันเป็นกิริยาบถที่มันไม่น่าเกลียดแล้วก็ไม่ได้เสียมารยาทยิ่งเป็นผู้หญิงที่ใส่กระโปรงกันนั่งไขว่ห้างมันเป็นการปกปิดระหว่างขาซึ่งมันทำได้และควรจะทำถ้าจะมานั่งแบบตรงๆเนี่ยกระโปรงสั้นมันเห็นนะคะจะนั่งหนีบแค่ไหนมันก็เห็นนะคะเพราะฉะนั้นนั่งไขว่ห้างคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นประยุทธ์เขาเรียกว่าเสือกค่ะเสือกเต็มๆเลยค่ะแล้วก็ไม่รู้ อะไรเลยนะจากจะตำหนิก็ตำหนิไปนะคะเขาเรียกว่าความเป็นผู้นำต่ำมากแล้วก็ วุฒิภาวะของผู้หลักผู้ใหญ่หรือสมองเนี่ยคือศูนย์น่ะ พูดง่ายว่าประยุทธ์ไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรเลยนะ ไร้สาระไปวันๆพูดง่ายเนาะ ไปดูข่าวอีกต่อไปนะคะสะพัดสั่งนักข่าวอ้าวยังอยู่ในตรงนี้อยู่มีบอกว่าสั่งให้นักข่าวสาวที่นั่งไขว่ห้างห้ามเข้าทำเนียบด้วยนะมีการลือมาลือมาแบบนี้นะ เขาคงจะพูดแบบลอยๆว่าเฮ้ยอย่าให้เขาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นข่าวเงี้ยพรุ่งนี้เดี๋ยวมีการแก้ข่าวนะเชื่อดินี่จะพูดดักไว้ก่อนนะเฮ้ยฉันไม่ได้พูดนะเขาจะพูดแบบนี้เวลาเขาสะพัดพูดแบบนี้ออกมาแสดงว่ามันหลุดออกจากปากใครบางคนว่าจะให้นักข่าวคนนั้นที่นั่งไขว่ห้างต่อหน้าฉันเนี่ยเข้ามาในทำเนียบนะอะไรเงี้ยเขาก็ลือลือลือออกมาเนี่ยเดี๋ยวก็มีการแก้ตัวเพราะว่าทุกอย่างที่ประเทศไทยเนี่ยพูดเช้าอีกอย่างพูดบ่ายอีกอย่างแล้วก็ตอนเย็นทำอีกอย่างมันจะเป็นแบบนี้ตลอดเพราะว่าเขาเรียกว่าแถนะถ้าไม่โดนโจมตีหรือโดนดราม่าหรือโดนด่าเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนแล้วก็ไม่กลับลำนะเขาเรียกว่าประเทศขับเคลื่อนโดยการด่าโดยเฉพาะเลยนะคะไม่เชื่อคอยดูจะออกมาแก้ตัวไม่จริงไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ย เออประจำประจำฉันชินแล้วฉันอ่านข่าวทุกวันฉันชินมากนะไอ้พวกประเภทกลับลำแล้วก็แถเนี่ยเยอะบ่อยนะอ่ะไปดูข่าวต่อไป วางหลักทรัพย์คนละสองหรือสามแสนนะศาลอาญาให้ประกันห้าคนคดีประทุษร้ายเสรี ราชินีนะคะนี่คดีนี้ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะที่มีขบวนเสด็จผ่านมาในม็อบนะคะม็อบก็ชูสามนิ้วแล้วก็ตะโกนประชาธิปไตยจงเจริญนะคะแล้วก็ถูกคดีห้าคนว่าประทุษร้ายทั้งทั้งที่คลิปมันก็มีให้เห็นชัดเจนนะคะว่า ขบวนเสด็จของราชินีนะคะแต่รอสิบไม่ได้มาด้วยนะอยู่ดีก็ปล่อยราชินีนั่งมากับ ทีปังกรนะคะ เฉยเลยนะแล้วก็ผ่านม็อบทั้งนั้นก็รู้ว่าตรงนั้นมีม็อบคือเขาไม่ได้อยู่ดีก็พูดพลาดไปนะก็รู้อยู่ว่าม็อบก็จะไปตรงนั้นคือมันเลี่ยงทางได้และอย่างในคลิปมันก็ไม่มีนะว่าม็อบมันไปขวางขบวนเสด็จนะเขาก็เปิดทางให้ดีแล้วก็ผ่านไปนะแล้วก็แกล้งทำเป็นขับรถช้าๆนะคือมันแกล้งกันนะพูดง่ายไม่ต้องอธิบายมากนะคือพยายามจะแกล้งกันเพื่อจะยัดคดีให้กับ คนที่อยู่ในม็อบเข้าใจไหมคือยิ่งทำมันยิ่งเสื่อมเออทำไปเถอะตามสบายและอย่างถ้ามันหนักหนาสาหัสนักมันไม่คงไม่ให้ประกันหรอกเว้ยอะไรเงี้ยนี่ก็แกล้งประกันเพื่อจะข่มขู่จับข่มขู่จับข่มขู่แกล้งประกันประกันนี้ได้เงินเยอะนะสองถึงสามแสนบาทเฮ้ยเขาเรียกว่ามันโจรเรียกค่าไถ่เลยนะเนี่ย ไร้สาระมากๆนะคะ ตัวอย่างแล้วก็อะไรนะ คลิปอะไรทุกอย่างมันก็เห็นชัดเจนเลยนะคะว่ามันแกล้งกันชัดๆนะคะตามสบายนะจ๊ะเสื่อมเสื่อมเสื่อมโอเคไปดูข่าวต่อไป องซานซูจีนะพบทนายครั้งแรกหลังถูกคุมตัวในบ้านพักนานถึงสองเดือนนะคะญี่ปุ่นระงับโครงการช่วยเหลือในพม่านะคะ องซานซูจีมีสุขภาพดีนะคะทนายเขาก็เล่าให้ฟังนะเธอยังกระตุ้นให้เราเนี่ยรักษาสุขภาพอีกด้วยนะเธอมีความแบบ ยังยังดูดีอ่ะแล้วก็ยังยิ้มแย้มแล้วก็ดูผ่อนคลายนะด้วยความว่าเธอคงเคยชินแล้วเพราะเคยถูกกักตัวมานานกว่านั้นอีกนะสองเดือนของเธอกระจอกมากพูดง่ายนะ เธอยังมีความหวังเธอเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากและสุดยอดมากเลยนะถึงแม้ว่าเธอจะถูกดราม่าเรื่องโรฮิงญาหรืออะไรก็ตามนะเธออย่าลืมนะคะว่าช่วงที่เธอถูกดราม่าเธออาจจะทำงานไม่เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมีไอ้มินอองหลานเนี่ยมันอยู่ อยู่ด้วยอย่าคิดว่าพม่าจะได้ประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เธอถูกปล่อยตัวแล้วก็ได้รับเลือกตั้งนะคะจริงๆอ่ะมันจะดูแบบช่องทางที่จะรัฐประหารตลอดเวลาแหละไอ้มินเนี่ยนะสุดท้ายมันก็ทำจนได้เธอก็เลยถูกใส่ร้ายและถูกดราม่ามาตลอดขนุนคิดว่าองซานซูจีเธอไม่ได้เลวร้ายเธอพยายามทำทุกอย่างเพื่อกับมนุษยชาติของเธอเองนะคะ ซึ่งขนุนก็เห็นด้วยนะคะ คือกระตุ้นให้คนเรารักษาสุขภาพนะ อย่างกรณียกตัวอย่างอย่างกรณีน้องรุ้งกับน้องเพลงกวินที่อดข้าวเนี่ยขนุนไม่เห็นด้วยนะคะขนุนไม่เห็นด้วยนะเราควรที่จะรักษาสุขภาพนะคะถ้าอยากจะต่อสู้อีกนานๆ ผู้มันไม่สนใจเราหรอกนะอดข้าวให้ตายมันยิ่งหัวเราะมันยิ่งชอบใจนะคะอดข้าวจนกระทั่งเราสู้ผอมและไม่มีแรงมันยิ่งพอใจเพราะมันอยากให้เราตายตายไป นะเพราะฉะนั้นการอดอดข้าวในคุกพี่ไม่เห็นด้วยนะพี่งอนมากแล้วก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นพี่โมโหนะพี่โมโหจริงๆนะอ่ะพี่พูดแค่นี้นะเราต้องรักษาสุขภาพร่างกายและใจให้แข็งแรงยังต่อสู้อีกนานค่ะ หมดแล้วข่าวนะโอเคเจอกันจ้า